รู้เท่าทันเศรษฐกิจเกาะติดการเมืองเรื่องใกล้ตัว ติดตามเรื่องเด่นเปิดประเด็นสำคัญ ในรายการพินิจเศรษฐกิจการเมือง วันอังคารดำเนินรายการโดยประวินมัยบ่ายคล้อย
กลับมาสู่ช่วงที่สองของพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ และทุกวันอังคารค่ะ เราคุยกันกับทางนักวิจัยของ TDRI นะคะ และวันนี้เป็นประเด็นที่ใกล้ตัวพวกเรามากเลยค่ะ คุณผู้ฟัง เรื่องของการออมนะคะ ฟังแล้วเดี๋ยวลองมาสำรวจตัวเองนะคะว่าความรู้ทัศนคติแล้วก็พฤติกรรมการออมของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ท่านที่จะร่วมพูดคุยด้วยคือคุณจิราภรณ์แผลงประพันธ์ นักวิจัยอาวุโสด้านนโยบายด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงจาก TDRI นะคะ สวัสดีค่ะ คุณจิราภรณ์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปณิดมัยค่ะ
ค่ะ คุณจิราภรณ์คะ วันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องใกล้ๆตัวเลยนะคะ เรื่องของการออมของคนไทยเนี่ยค่ะ ในเวลานี้เนี่ยคือหลายๆคนเนี่ยรู้ว่าการออมเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งจำเป็น แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ย หลายคนค่อนข้างเห็นความสำคัญของการออมมากขึ้นนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราอาจจะมีเรื่องของการว่างงาน การตกงานโดยไม่รู้ตัวเนี่ย เรื่องการออมก็กลายเป็นเรื่องที่เราไม่น่าจะมองข้าม แต่พอมาดูสถานการณ์ของเราในตอนนี้เนี่ย อยากให้คุณจิราภรณ์ได้เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าจากผลการศึกษาเนี่ย เรื่องของนิสัยการออม พฤติกรรมการออมของคนไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือทางสำนักงานสถิติแห่งชาติร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้มีการสำรวจติดตามความรู้และและการเข้าถึงบริการทางการเงินของประชาชนนะคะ ในปีแบบสำรวจนี้ทำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ จำนวนตัวอย่างประมาณหนึ่งเกินหนึ่งหมื่น หมื่นกว่านิดหน่อยนะคะ สำรวจทั่วประเทศนะคะ ก็มีการสอบถามหลายๆอย่างว่ามีเงินออมหรือยัง เงินเงินที่เก็บไว้เนี่ยสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนในกรณีที่จะต้องหยุดงานกระทันหัน ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากนะคะ เราพบว่า คำถามที่ว่าในกรณีฉุกเฉินหรือต้องหยุดงานกระทันหันเนี่ย เงินที่มีอยู่เนี่ยจะสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ
อืมค่ะ
มีคนไทยแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ ที่ตอบว่าเงินที่ตัวเองมีเนี่ยอยู่ได้มากกว่าหนึ่งปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยอยู่ได้ไม่เกินสามเดือน อันนี้คือแบบ
อืม
แล้วพอมาเจอสถานการณ์โควิดเนี้ย ซึ่งเราต้องเศรษฐกิจชะงักหยุด
ค่ะ
ต้องหยุดทำงานเดือนสองเดือน คือมันกระทบคนจำนวนเยอะพอสมควรเลยอ่ะ คือเห็นได้เลยว่า
อืม
กลุ่มนี้ถูกกระทบแน่นอนค่ะ
ค่ะ คือพอมีสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ย โอ้โฮ เรียกว่าเงินช็อตเลยนะคะ คือไม่ได้มีเงินออมเก็บเอาไว้เลย
ใช่ค่ะ
คือส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นเลย แล้วก็ตัวเลขคือจะอยู่ได้มากกว่า สาม เดือนเนี่ย มีแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อ่าอยู่ได้ไม่เกินสามเดือนคือยี่สิบเดือนค่ะ
ไม่เกินสามเดือนค่ะ มีแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็ไม่เยอะเลย
แล้วก็
อืม
ใช่แล้วอยู่ได้เกินหนึ่งปีเนี่ยมีแค่สิบสามที่เหลือก็คืออยู่ได้ระหว่างสามถึงหกอะไรหกถึงปีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทำไมสถานการณ์เรื่องของการออมของคนไทยถึงสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้ พอจะวิเคราะห์ได้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะทางทางประเทศ โอ อี ซี ดี เองเขาก็มีการพยายามวัด ทักษะทางการเงินนะคะหรือ financial literacy ว่าเออคนเราเนี่ยมีความรู้ทางการเงินมีทักษะเนี่ยระดับไหนซึ่ง อันเนี้ยมันเป็นสิ่งจำเป็นนะคะเพราะว่า ทักษะทางการเงินเนี่ยมันจะตอบหลายๆอย่างการจัดสรรเงินการเก็บเงินการลงทุนการอะไรพวกนี้นะคะเขาก็จะมีแนวทางในการสร้างแบบสอบถามในการประเมินเพราะว่าการวัดตรงๆเนี่ยมันมันค่อนข้างจะยากนิดนึงเขาก็เลย
อืม ค่ะ
ทำเป็นแบบสอบถามในการประเมินทักษะทางการเงินของคน ซึ่งของเราเองเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับสถิติก็ได้นำไอ้แบบทดสอบอันเนี้ยมาประยุกต์ใช้ในแบบสำรวจเดียวกันเนี้ยนะคะก็ถามถามประชาชนทั่วไปเช่นเดียวกันในปีหกหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ทาง TDRI เองก็ได้เอาข้อมูลที่ที่ทางสำนักงานสถิติเก็บเนี่ยมาคำนวณเป็นคะแนนทักษะทางการเงินของคนไทยนะคะ พบว่าทักษะทางการเงินของคนไทยอยู่ที่ ให้คะแนนเต็มร้อยนะคะประมาณ หกสิบสองจุดแปด นะคะซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าใกล้เคียงกับคะแนนของกลุ่มประเทศ
อืม
โอ อี ซี ดี ซึ่งถือว่าดีทีเดียวนะคะคะแนนของ โอ อี ซี ดี เขาอยู่ที่ หกสิบสองจุดเก้า แต่ว่าข้อมูลของเขาเนี่ยมันเป็นข้อมูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งห่างกับเราสามปีถ้าเป็นคะแนนใหม่
ค่ะ
เชื่อว่าเขาคงสูงกว่านี้เยอะนะคะ อันนี้คืออันนี้ทักษะทางการเงินดูเหมือนใกล้เคียงกันเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดลองไปดูในรายละเอียดเล็กๆก็คือว่าไอ้ตัวทักษะทางการเงินเองเนี่ยจริงๆแล้วมันมีด้วยกันสามองค์ประกอบนะคะ
อืม ค่ะ
องค์ประกอบแรกคือ เอาเอาที่เราได้คะแนนเยอะก่อนแล้วกันนะคะทัศนคติทางการเงิน
อืม อ
ทัศนคืติทางการเงินก็คือก็จะถามว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องต่อไปนี้
ม ค่ะ
เช่นมีความสุขกับการใช้เงินมากกว่าการออม มีชีวิตอยู่เพื่อวันนี้ไม่ได้คิดวางแผนเพื่ออนาคต มีเงินต้องรีบใช้อะไรอย่างเงี้ยเขาถามว่าความคิดเห็นต่อเรื่องเหล่านี้คุณคุณเป็นยังไง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยผลปรากฏว่าคะแนนของเราออกมาค่อนข้างดีนะคะก็ออกมา เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยนะคะ
อืมค่ะ
ก็คือเป็นคะแนนที่เราได้สูงสุดละในในกลุ่มนี้สูงกว่ากลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี ด้วยซ้ำไป นะคะ
ค่ะ
เรื่องต่อไปนะคะองค์ประกอบที่สองของไอ้ตัวทักษะ financial literacy ก็คือว่าเรื่องพฤติกรรมทางการเงิน พฤติกรรมทางการเงินเนี่ยคำถามก็จะออกมาว่าพฤติกรรมการใช้จ่ายของการออมและการออมของคุณเนี่ยเป็นยังไง ใช้ก่อน ใช้ก่อนเก็บหรือเก็บก่อนใช้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วรูปแบบการเก็บเนี่ยเก็บยังไง นะคะเก็บเงินไว้ยังไงหมายถึงว่าเก็บเป็นเงินสดเก็บเป็นเงินฝากเงินฝากก็มีแยกด้วยนะคะว่าฝากในบัญชีเดียวกันกับบัญชีค่าใช้จ่ายหรือฝากแยกต่างหากหรือเอาไปลงทุนอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็เคยมีปัญหาทางการเงินไหมถ้ามีแก้ปัญหานั้นยังไงนะคะ ไปกู้ไหมหรืออะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีการไตร่ตรองก่อนซื้อของหรือเปล่าชำระค่าใช้จ่ายตรงเวลาไหมมีการเปรียบเทียบศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ ซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเงินอะไรหรือเปล่าแล้วก็ มีการตั้งเป้าหมายทางการเงินระยะยาวไหมนะคะ ในส่วนของพฤติกรรมทางการเงินเองเนี่ยผลการสำรวจ คะแนนที่เราได้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าจุดหก
อืมค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าก็ดีพอสมควรนะคะต่ำกว่า
ค่ะ
โอ อี ซี ดี เล็กน้อย โอ อี ซี ดี เขาอยู่ที่ หกสิบ นะคะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ก็ถือว่าตัวเลขถือว่าโอเค
พฤติกรรมกับทัศนคติก็ถือว่าดีนะคะ
ค่ะ
เอาองค์ประกอบที่สามอันนี้ ค่อนข้างน่าหนักใจนิดนึงก็คือเรื่องความรู้ทางการเงินนะคะ
อือ อืม
ความรู้ทางการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่คนไทยอ่อนที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือ ในส่วนนี้เขาจะถามเรื่อง ให้คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ยเงินกู้ดอกเบี้ยทบต้น
อ๋อ
ความรู้เรื่องเงินเฟ้อเรื่องการกระจายความเสี่ยงและผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะอันนี้คือคำถามที่เขาถามให้ให้คนตอบนะคะซึ่งตัวนี้พบว่าความรู้ทางการเงินของเราได้คะแนนที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ด ในขณะที่ของ โอ อี ซี ดี ปี ห้าแปด นะคะเขาอยู่ที่ หกสิบห้าจุดเจ็ด คือห่างกันประมาณ สิบ คะแนนเลย
อืม ค่ะ ก็สะท้อนว่าเรื่องความรู้ทางการเงินเนี่ยยังเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยมีความรู้กันว่าอย่างนั้นเถอะ พอให้คำนวณเรื่องของ
ใช่
ดอกเบี้ยเงินฝาก ดอกเบี้ยเงินกู้ ดอกเบี้ยทบต้น หลายคนคำนวณไม่ได้
ใช่อันนี้จริงๆเราก็เคยออกไปสำรวจตอนนั้นมันมีโครงการ อะไรนะคะโครงการธนาคารประชาชนที่ออมสินให้กู้ช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยเคยไปพูดคุยกับชุมชนแถวๆใกล้ๆที่ทำงานของ ที ดี ไอ เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็สอบถามเขาว่า รู้เรื่องอันนี้ไหมไปกู้เงินไหมธนาคารประชาชนเนี่ยอะไรเงี้ยเหตุผลทำไมไม่ไปกู้สิ่งที่เขาบอกเราก็คือว่า อืมเขาไม่อยากไปติดต่อธนาคารมันยุ่งยากอันนั้นเหตุผลหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่า
อือฮึ
ดอกเบี้ยแพงเราก็เอ๊ะดอกเบี้ยแพงคืออะไรคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าก็ดอกเบี้ยมันสิบกว่าแต่ถ้าเกิดเขากู้กู้แขกนะคะ
ค่ะ
สองบาทเอง เราก็อ่ะสองบาทเองนี่สองบาทอะไรคะ คือสองบาทต่อสัปดาห์นะคะ
อื้อฮือ
แต่เขาอะคือเขาอะความคิดของเขาอะสิบกับสองอะเขาสองถูกแต่ว่าไม่รู้เลยว่าไอ้สิบนั้นต่อปีแต่สองเนี่ยมันต่อสัปดาห์
<chuckles> ค่ะ ต่อสัปดาห์อืม
ใช่คือคือแปลว่าแบบ คือเขามองแค่ตัวเลขแต่เขาไม่ไม่ได้คิดว่าเออถ้าคิดเป็นดอกเบี้ยทั้งปีแล้วเนี่ยมันเขาต้องจ่ายไปเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮ อันนี้สำคัญเลยนะคะ จริง ๆ แล้วควรจะต้องคำนวณให้ดีเลย
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้พอความรู้ทางการเงินสะท้อนออกมาแบบนี้แล้วค่ะว่า คนไทยเนี่ยมีความรู้ทางการเงินค่อนข้างน้อยเนี่ยค่ะ จะไปส่งผลกระทบกับเรื่องของการออมยังไงบ้างคะ
คือความรู้ทางการเงินค่อนข้างน้อยเนี่ยมันก็มีผลต่อการตัดสินใจใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
ตัดสินใจจะเอาเงินไปลงทุนอะไรความรู้ทางการออมน้อยไม่ไม่ค่อยทำบัญชีรายรับรายจ่ายมันก็มีผลต่อการว่าจะใช้จ่ายยังไงด้วยนะคะวางแผนการใช้จ่ายเช่นที่เราสอบถามว่าคุณออมก่อนจ่ายก่อนใช้จ่ายหรือว่าใช้จ่ายก่อนออมประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะที่ตอบว่าออมก่อนแล้วถึงใช้จ่าย
ค่ะ
ที่เหลือคือใช้จ่ายก่อนแล้วถึงจะเก็บออม
อืม
อันนี้คือเพราะว่าพฤติกรรมแล้วโดยเฉพาะพฤติกรรมการใช้จ่ายของคนสมัยนี้ก็จะใช้จ่ายตามกันนะคะหมายความว่าเพื่อนออกอ่ามีทีวีแบบรุ่นใหม่ออกมาก็อยากมีบ้าง
ค่ะ อืม
อ่าซื้อมือถือรุ่นใหม่มีมือถือรุ่นใหม่ออกก็ไปเปลี่ยนเป็นซื้อมือถือบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคนเราไม่ได้คิดถึงบนพื้นฐานของความพอเพียงหรือพอดีนะคะแล้วสมัยนี้จะเห็นว่าอ่าคนขายเองเขาก็รู้รู้รู้นิสัยคนไทยพอสมควรนะคะเพราะว่าจะเห็นว่าผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่คือได้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยคือ
ค่ะ เออ
มาเอาของไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยเงินค่อยมาจ่ายทีหลังอันเนี้ยมันเป็นมันก็มีส่วนทำให้ปลูกฝังว่าเออคุณอยากได้อะไรเมื่อก่อนเราอยากได้อะไรก็ต้องเก็บเงินก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ถึงจะได้ของของสิ่งนั้นแล้วพอเราเก็บได้ถึงระดับหนึ่งเราต้องจ่ายเงินก้อนเราจะรู้สึกเสียดายเงินละไม่อยากจ่ายใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้คือเอาของมาก่อนแล้วก็ค่อยๆผ่อนไปเรื่อยๆเขาจะรู้สึกว่าไม่ได้จ่ายต่อเดือนเยอะมากนักอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นการปลูกฝังนิสัยที่คือเอาเรียกว่าเป็นวินัยแล้วกันนะคะวินัยทางการเงินของคนก็จะไม่ค่อยมีอะค่ะ
ค่ะ โอ้ ก็เลยทำให้เราไม่มีเงินออม ไม่มีเงินเก็บ แล้วพอถึงเวลาฉุกเฉินเนี่ยลำบากเลย ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเน้นกับทุกคนเลยนะคะ คือบางคนเห็นแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วรู้สึกว่าได้กำไรด้วยซ้ำ คือได้ของมาก่อน ยังไม่ต้องจ่ายเงินเล่ย
ใช
ดอกเบี้ยก็ไม่มี
ค่ะ
คิดแบบนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วอย่างช่วงอย่างเงี้ยค่ะสมมติผ่อนทุกอย่างเราก็ไปผ่อนมา
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หมดก็จริงแต่พอเกิดโควิดแล้วหยุดงานคือรายได้ที่ตัวเองคิดว่าเดือนนึงเนี่ยรายได้จะต้องเข้ามาสามารถจะไปจ่ายค่าผ่อนที่ว่าเนี่ยทุกอย่างได้แต่พอมันเกิดหยุด
ค่ะ อืม
คือรายได้ลดลงเห็นได้ชัดเลยรายได้ลดลงมีปัญหากับการผ่อนของที่ตัวเองมองว่ามันไม่มีปัญหาทันทีเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาเลยในกรณีฉุกเฉินนะคะ โดยเฉพาะในภาวะนี้เนี่ยอาจจะต้องพูดกันถึงเรื่องของทัศนคติกันใหม่เลยว่าจริงๆแล้วมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยต้องคิดก่อนเลยว่าจะเก็บเท่าไหร่แล้วเราใช้ได้แค่ไหนกันแน่
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ พฤติกรรมการออมนิสัยการออมของเขาเนี่ยมีปัญหาเหมือนกับเราไหมคะ
อ่าก็จะมีบ้างเป็นเป็นบางประเทศนะคะแต่ส่วนใหญ่ประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเหล่านี้มากนะเขาอาจจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆก็ได้นะคะว่า เออเขาควรจะจัดสรรเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างประเทศพัฒนาแล้ว
อืม
โดยรวมแล้วเขาก็ไม่ค่อยน่าห่วงเพราะว่าเขา คือสวัสดิการเขาก็ดีกว่าเราอะนะคะ
ค่ะ
เขาก็เลยไม่ค่อยต้องกังวลพวกนี้มากนัก
อา ของเรานี่คือจะบอกว่าค่าใช้จ่ายนู้นนั้นนี้เยอะมาก แล้วถ้าเกิดบังเอิญมีปัญหาเรื่องของสุขภาพอีกอย่างเงี้ย ค่ารักษาเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างแพงด้วย ตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุผลสำคัญเลยหลายคนบอกว่า โอ้โฮ ทำงานมาแล้วไม่มีเงินเก็บเลย ต้องใช้หมด
ใช่ค่ะแล้วแล้วเราถามอีกอันนึงด้วยนะคะในแบบสอบถามเนี่ยค่ะที่สถิติเขาถามเขาก็ถามด้วยว่า
ค่ะ
เออวัตถุประสงค์ของการออมของคุณเนี่ยถ้าคุณจะเก็บเงินเนี่ยคุณจะเก็บเงินเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
อืม
ส่วนใหญ่หมายถึงว่าที่ตอบเยอะสุดคือเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินหรือเจ็บป่วยนะคะอันดับหนึ่งเลยที่เขาตอบมา
ค่ะ
รองลงมาถึงจะเป็นบอกว่าเก็บไว้ใช้จ่ายยามชราแต่ว่าคนเราอ่ะไม่ได้มองมองอนาคตไปจนถึงว่าตัวเองแก่หยุดทำงานเนี่ยจะใช้เงินตรงไหนแต่มองว่าเออที่เก็บไว้เนี่ยกรณีฉุกเฉิน
อืม ค่ะ อ๋อ คือก็ต้องคำนวณด้วย เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอายุยืนว่างั้นเถอะ เกิดไม่ได้ทำงานตอน
ใช่ค่ะ
หกสิบ อยู่ไปถึงอายุแปดสิบเก้าสิบ
ใช่
เนี่ย เงินช่วง ยี่สิบสามสิบ ปีตรงนี้เนี่ย จะเอาเงินจากตรงไหนมาใช้ จะบริหารยังไง ต้องเริ่มคิดกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วอันเนี้ยจริงๆแล้วรัฐบาลเองเขาก็มีโครงการคือพยายามนะคะจะทำให้ อ่าคนเนี่ยวัยทำงานเนี่ยมีการเก็บออมอย่างอย่างประกันสังคมเองนะคะก็มีเก็บออมไว้ส่วนชราภาพแต่ก็จะมีแรงงานอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นแรงงานที่อยู่นอกระบบประกันสังคมนะคะเขาก็จะไม่ยังไม่ค่อยมี
ค่ะ
ยังคือประกันสังคมเองก็คิดทางออกให้กับกลุ่มนี้นะคะก็คือโดยการมีประกันสังคมมาตราสี่สิบนะคะก็คือมีส่วนหนึ่งที่เป็นเงินเก็บออมแต่อันนั้น สิ่งที่เขาจะได้รับกลับไปมันคือบำเหน็จไม่ใช่บำนาญนะคะ
อืม
แล้วก็มีกองทุนการออมแห่งชาติอันนี้วัตถุประสงค์คือบำนาญเลยนะคะก็คือคุณจ่ายเงินเข้ากองทุนการออม
ค่ะ
รัฐช่วยเติมเงินให้บางส่วนนะคะแล้วก็จะได้ใช้ก็ต่อเมื่ออายุหกสิบก็จะได้เบิกเงินออกไปใช้เป็นบำนาญซึ่งอันนี้เราพอดีมีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกับทางกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชนะคะแล้วก็ไปสำรวจประชาชนถึงการรับรู้เรื่องเคยได้ยินไหมว่ากองทุนมีการกองทุนการออมแห่งชาติด้วยนะอะไรเงี้ยปรากฏว่า คนที่เคยได้ยินเกี่ยวกับกองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยมีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ
ค่ะอืม
เป็นเรื่องที่แบบเออ เซอร์ไพรส์มากว่าอ้าวมันยังเข้าไม่ถึงประชาชนเท่าที่ควรนะเราก็เสนอไปว่ากอชน่าจะประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าถึงได้มากกว่านี้นะคะ
ค่ะ โอ้ เรื่องนี้ก็ต้องเรียกว่าสร้างทักษะทางการเงินให้คนทุกระดับเนี่ยได้เข้าใจว่าการออมเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังฟังอยู่แล้วอยากจะเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อยากจะมีนิสัยการออม อยากจะเก็บออมให้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ย มีข้อเสนอยังไงบ้างคะที่จะช่วยส่งเสริมการออมกันได้
ค่ะอันนี้เรามองว่าการส่งเสริมการออมเนี่ยน่าจะต้องปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีนะคะอย่างธนาคารออมสินเอง
ค่ะ อืม
ธนาคารกรุงไทยธนาคาร อ่าธอสไหมคะหรือว่าธกสเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็เริ่มเข้าไปที่โรงเรียนละก็คือไปสร้างธนาคารโรงเรียนปลูกฝังให้เด็ก เริ่มเก็บออมมีวินัยทางการเงินเพราะสิ่งเหล่านี้มันมันจะติดตัวเข้าไปจนโตนะคะก็ อันนี้เป็นเรื่องปลูกฝังที่ที่น่าจะช่วยๆกันทำให้เยอะขึ้นนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่วัยเด็กให้ความรู้ทางการเงินไปพร้อมๆกันด้วยเลยนะคะสำหรับคนที่โตมาหน่อยแล้ววัยทำงานแล้วนะคะก็ควรจะต้องเริ่มคิดถึงอนาคตแล้วว่า เออ พอเราเกษียณแล้วเนี่ยเราตั้งใจจะหยุดทำงานตอนอายุเท่าไหร่นะคะ
อืม
แล้วเราคิดว่าเราจะมีอายุยืนยาวไปอีกกี่ปีตอนนี้อายุขัยของคนเรามันเริ่มมันเริ่มยาวขึ้นแล้วนะคะมันไม่ใช่ว่า
ค่ะ
เหมือนเมื่อก่อน อยู่แค่ หกสิบห้า เจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันแปดสิบขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเราเกษียณเมื่ออายุหกสิบ
อา
เราจะต้องอยู่ต่อไปอีกยี่สิบปีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคำนวณแล้วว่า เราจะใช้จ่ายหลังจากเราเกษียณเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ นะคะ
ค่ะ
เอาง่ายๆสมมติเราจะใช้จ่ายเดือนละหมื่น ปีหนึ่งก็แสนสอง
อืม
ยี่สิบปี สองล้านสี่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องมีเงินตอนเกษียณเนี่ยคือ เป็นยี่สิบปีเป็นว่าอ่ะสองล้านสี่สองล้านห้าอันนี้เราก็ต้องวางแผนแล้วเราเราจะต้องเก็บออมเท่าไหร่เพื่อให้เรามีเงินเพียงพอที่จะใช้หลังเกษียณนะคะ
ค่ะ ก็ต้องเป็นเรื่องที่วางแผนกัน
ซึ่งถ้าหาก ใช
อื่ ม
ใช่ซึ่งถ้าหากเราไม่สามารถเก็บออมเองได้มันก็จะมี อ่ากองทุนการออมหรือไปฝากที่ประกันสังคมหรือว่ามันมีประกันแบบบำนาญก็มีนะคะ
ค่ะ
คือเราเราควรจะต้องศึกษาข้อมูลพวกเหล่านี้ เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นเหมือนมันเหมือนการลงทุนนะคะ เราต้องเข้าใจด้วยว่า เก็บเก็บเป็นเงินสดเฉยๆ มันก็เงินมันก็จะลดค่าไปเรื่อยๆ อันนี้พูดถึงอยู่ในความรู้ทางการเงินเลยเรื่องเงินเฟ้อ รู้ไหมว่าเงินเฟ้อคืออะไร บางคนไม่รู้นะคะ อันนี้มันก็เลยต้องหาวิธีว่าเก็บเงินอย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้ด้วยว่าเก็บยังไงนะคะ แล้วอย่างแบบพวกแชร์ลูกโซ่ หรืออะไรที่เข้ามาให้ข้อมูลว่าเอาเงินไปฝากแล้วได้คืนมาสองร้อยเท่าอะไรเงี้ย คืออันเนี้ยบางคนก็ก็ ไม่รู้เท่าทัน ก็เอาเงินไปลงทุนพวกอย่างเงี้ย สุดท้ายก็สูญเงินก้อนที่ตัวเองควรจะมีเก็บไว้ใช้ยามชรา อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นความรู้ที่ ที่ควรจะช่วยกันแบบส่งเสริมหรือบอกบอกให้คน รับรู้เท่าทันนะคะ
อืมค่ะก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็น financial literacy นะคะทักษะการเงินแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนพฤติกรรมการฝึกพฤติกรรมการออมให้มีเพื่อที่เวลาฉุกเฉินเนี่ยจะได้ไม่ลำบากมากนักหรือว่าตอนที่เราสูงอายุเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตช่วงสูงอายุอย่างมีความสุขไม่ต้องมาว้าวุ่นพะวักพะวงเกี่ยวกับเรื่องของเงินเก็บที่อาจจะเป็นปัญหาสำหรับเราในอนาคตนะคะอันนี้คือระดับบุคคล แล้วถ้าเป็นระดับนโยบายของประเทศเนี่ยค่ะ ตอนนี้เนี่ยถ้าดูนโยบายของประเทศเรื่องของการส่งเสริมการออมเนี่ยมีข้อเสนอแนะยังไงบ้างคะ
คือระดับนโยบายเองมองว่าการออมภาคสมัครใจก็พยายามทำหลายๆอย่างแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เพียงพอที่จะทำให้คนมีวินัยหรือออมเงินมากขึ้นนะคะ มองว่า เราน่าจะปรับเป็น คือเนื่องจากว่าเราเราเข้าสู่สังคมสูงอายุละ ในในที่สุดคนแก่เราจะเยอะขึ้นมากนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นมองว่าการออมน่าจะเป็นอ่ะ เป็นการบังคับออมมากกว่าก็คือ เกิดมาก็คือให้ออมเงินไปเลย อยากอาจจะเข้ากองทุนการออมแห่งชาติก็ได้ อย่างกรณีที่เรามีเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ตอนนี้เรากำลังผลักดันให้เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเนี่ยเป็นแบบทั่วหน้า ก็คือให้กับเด็กทุกคนที่เกิดมา แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่นะคะ แต่อนาคตน่าจะใกล้ละค่ะ ก็คือถ้าจะให้เงินไปที่เด็ก อาจจะกันส่วนหนึ่งไม่ต้องเยอะมากมาเข้ากองทุนการออมแห่งชาตินะคะ เพื่อเงินนี้เขาก็จะไปลงทุนให้มันมีดอกผลเพิ่มขึ้น เอาแล้วก็ได้ใช้ตอนแก่ ก็คือออมเข้ามานะคะ แล้วก็ เอาแค่ส่วนเดียวนะคะ แล้วการออมตั้งแต่เด็กเนี่ย มันมีระยะเวลาการออมที่ยาวนานมากกว่าเราจะอายุ หกสิบ ปี ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องออมเยอะ
อืมใช่ค่ะ
เอานิดเดียว
อืม
มันเวลามันนาน พอถึง หกสิบ แน่นอนมีเงินใช้เพียงพอนะคะ
ค่ะ
อันนั้นส่วนหนึ่ง ส่วนคนทำงานแล้วก็น่าจะบังคับออม ถ้าเกิดคุณไม่มีประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม คุณก็จะอาจจะต้อง เข้ามาตราสี่สิบหรือเข้ากองทุนการออมแห่งชาติแล้ว คืออาจจะไม่ต้องเข้าอย่างใดอย่างหนึ่งสามารถจะจะอยู่กองไหนก็ได้คุณมั่นใจกับ กองทุนไหนเขาก็ไปอยู่กับตรงนั้นแต่ทุกคนต้องมีอย่างน้อยหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งกองทุนหรือหนึ่งการออมนะคะเพื่อเป็นหลักประกันว่าในยามชราแล้วเขาจะต้องมีเงินใช้อะค่ะ
อืม ค่ะ อา ตรงนี้ก็เริ่มฝึกกันเนี่ยนะคะ เอ่อ มีคำถามเหมือนกันว่า ถ้าเรามีเงินแต่ละเดือนเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราควรจะออมไปเลยเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
จริงๆออมเนี่ยต้องออม สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำนะคะ
อย่างต่ำ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เราได้มาค่ะใช่
อืม ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้เงินมา ร้อย บาท ก็ต้องหักไปเลย สิบ บาท
สิบบาทค่ะ
ลืมไปเลยเป็นเงินออม เก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน เก็บไว้ใช้ในอนาคต
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีวิธีอื่นอีกไหมคะที่จะช่วยกระตุ้นส่งเสริมให้คนเนี่ยอยากรู้สึกออม มีพฤติกรรมการออมที่ดีขึ้นน่ะค่ะ
คือตอนนี้คนน่าจะตระหนักรู้แล้วว่ามันมันสำคัญนะคะว่าว่าการมีเงินเก็บออมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็ทำงานเราก็จะมีรายได้เข้ากระเป๋าทุกเดือนจะใช้หมดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสิ้นเดี๋ยวก็สิ้นเดือนละคนชอบมองอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เดี๋ยวก็สิ้นเดือนละเดี๋ยวก็จะมีเงินใหม่เข้ามาแต่โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบกระทบไปกับ
ค่ะ
ทุกส่วนจริงๆนะคะมันไม่เหมือนวิกฤตทางการเงินที่เคยเกิดขึ้น
ค่ะ
วิกฤตทางการเงินที่เคยเกิดขึ้นมันกระทบเฉพาะ นักธุรกิจหรืออะไรพวกที่มีบริษัทอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้มันกระทบทุกคนจริงๆก็คือว่าพอธุรกิจต้องหยุดปิดกิจการนักท่องเที่ยวไม่มี คือเขาคงเห็นแล้วว่า นี่ถ้าเขามีเงินเก็บอยู่เขาคงไม่เดือดร้อนขนาดนี้นะคะ
อืม ค่ะ อ่า ดังนั้นเนี่ยหลายคนให้ความสำคัญ ให้ความตระหนัก หาความรู้ทางการเงินเพิ่มขึ้น แต่ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของพฤติกรรมการออมเนี่ยต้องเป็นพฤติกรรมที่ติดตัวเราไปเลยนะคะ มีร้อยเก็บไปเลยสิบอย่างน้อยๆนะคะ ถ้าเก็บได้มากกว่านั้นยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณจิราภรณ์มากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาขยายความเกี่ยวกับเรื่องนิสัยแล้วก็พฤติกรรมการออมให้พวกเราได้เข้าใจ แล้วหลายๆคนฟังแล้วเนี่ยคงอยากจะไปปรับพฤติกรรมของตนเอง อยากจะมีเงินออมกันมากๆขึ้นด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณประวินมัย
สวัสดีค่ะ ค่ะ จากคุณจิราภรณ์แผลงประพันธ์นะคะ นักวิจัยอาวุโสด้านนโยบาย ด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงของ TDRI ก็ได้สะท้อนเรื่องของผลการศึกษาจากงานวิจัย คนไทยมีนิสัยทักษะการเงินอย่างไร พฤติกรรมการออมเป็นอย่างไร ถ้าคุณผู้ฟังฟังแล้วเนี่ยคงพอจะประเมินได้แล้วนะคะว่าเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนควรจะออมเงินมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นไปได้ออมมากก็ดีค่ะ เวลาที่มีภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้น หรือว่าในยามชราแล้วเนี่ยเราจะได้มีเงินเก็บ จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ต้องวอกแวกนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วของพินิจเศรษฐกิจการเมืองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่กับดิฉันประวีณมัยบ่ายคล้อยและทีมงานวันจันทร์หน้านะคะ วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ